One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทางแตงไทย .alive สามสิบเก้า นะคะ พบกับแตงไทยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะแตงไทยเปิดคลิปมานะคะ อยู่ที่งาน Money Expo สองพันยี่สิบสี่ นะคะ งานนี้เนี่ยก็มีเกี่ยวกับการเงินมากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธนาคารหรือว่าประกันนะคะ แล้วก็ Toyota เนี่ยก็มีโอกาสได้มาอยู่ที่งานนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ได้นำรถเนี่ยมาจัดแสดงโชว์ถึง เจ็ด รุ่น เจ็ด คันเลยนะคะ เดี๋ยวแตงไทยเนี่ยจะพาไปชมบรรยากาศภายในบูธ Toyota ก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปชมบรรยากาศภายในงาน งาน Money Expo เนี่ยสิ่งที่เป็นไฮไลท์ที่แตงไทยชอบมากก็คือเจ้าตัวมาสคอตนะคะ ปุ๊กปิ๊กน่ารักมาก เดี๋ยวแตงไทยจะพาไปชมความน่ารักของเขา แต่ก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวพาไปชมความน่าสนใจภายในบูธ Toyota กันก่อนนี่ เรามีรถมาจัดแสดงโชว์ถึง เจ็ด คัน เจ็ด รุ่นกันเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราพาไปชมทีละรุ่นกันก่อนนะคะ
เรามาเริ่มต้นยลโฉมรถคันแรกภายในงานนะคะ คันแรกแตงไทยพามาชมนะคะ Toyota Revo Z Edition คันนี้นะคะ เป็นกระบะโฉมหน้าใหม่สไตล์ Blackout นะคะหล่อเท่ดุดันสไตล์ Blackout มาพร้อมสติกเกอร์ Z Runner มาดหล่อหลายสไตล์ไม่ธรรมดาค่ะ เอาละค่ะ คันต่อมานะคะจะเป็น Toyota Veloz นะคะ คันนี้เป็นรถ เจ็ด ที่นั่งนะคะ เบาะปรับพับได้ เจ็ด รูปแบบ ดีไซน์แบบ Premium Crossover ค่ะ และตามมาด้วยคันถัดมานะคะ เป็นรถเก๋งขนาดเล็กค่ะ Toyota เอามาโชว์เป็นสีแดงเลยนะคะ เพื่อเรียกลูกค้าค่ะ คันนี้ก็คือ Toyota Yaris Ativ นะคะ คันนี้เนี่ยราคาดี ฟังก์ชันคุ้ม แถมยังให้ความพรีเมียมมาอีกด้วยนะคะสำหรับคันถัดมานะคะ ก็เพิ่งเปลี่ยนหน้าใหม่นะคะ เป็น New Minor Change มาไม่นานนะคะสำหรับคันนี้ค่ะ Corolla Cross เนาะกระจังหน้าแบบใหม่นะคะ พร้อมสีเบาะใหม่นะคะ เป็นสีแดงแบบ Dark Rose นะคะ สวยงามสะดุดตามากค่ะคันนี้ และคันต่อมาค่ะเป็นรุ่นน้องของ Corolla Cross ก็คือ Toyota Yaris Cross เนาะคันนี้เนี่ยก็เป็นรถไฮบริดรุ่นเล็กนะคะ ที่ก็ขายดีเหมือนกันนะคะ สวยงามมากเลย คันถัดมานะคะก็จะเป็น
Toyota Fortuner Legender นะคะ คันนี้เราเอามาเป็นสีขาวเลยนะคะ คันนี้บอกเลยค่ะว่าเป็นสัญลักษณ์แห่งความสำเร็จเลยนะคะ ต้องมีแล้วค่ะคันนี้
และคันต่อมานะคะ คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์เลยแตงไทยว่านะคะ เพราะว่าเขาเป็นรถนะคะที่สามารถทำในเชิงพาณิชย์ได้และวันนี้นะคะ ก็เอามาขายให้เห็นจริงๆนะคะ ว่าสามารถนำมาขายแล้วก็สร้างเงินได้จริงๆสำหรับ Toyota Hilux Champ นะคะ วันนี้เราเอาแบรนด์ Toyota มาขายเครื่องดื่มนะคะ ตลอดทั้งงานเนี่ยทุกเมนูขายราคาเดียวราคา หกสิบ บาทนะคะ แล้วก็ยังมีกิจกรรมให้ร่วมเล่นสนุกนะคะ สินค้าจาก Toyota Gazoo Racing เนาะเอามาจำหน่ายในงานด้วยนะคะ
อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศคร่าวๆภายในบูธของ Toyota นะคะ แล้วก็เดี๋ยวแตงไทยเนี่ยก็เอาภาพบรรยากาศเล็กๆน้อยๆนะคะ ของเจ้ามาสคอตที่น่ารักปุ๊กปิ๊กในงานเนี่ยมาฝากนะคะ เป็นสีสันความสนุกของงาน Money Expo แห่งนี้นะคะ เดี๋ยวแตงไทยจะพาไปชมบรรยากาศค่ะ
สำหรับในช่วงเช้านะคะ แตงไทยก็มาเจอนะคะ เหล่าน้องๆ Mascot เนี่ยเขากำลังเดินขบวนพาเหรดกันเลย เขาจะเดินในหอนะคะ เพื่อเป็นการสร้างสีสันให้แก่งานค่ะ แล้วก็น้องๆ Mascot ของทุกๆบูธเนี่ยเขาก็จะมารวมตัวกันตรงนี้นะคะ เมื่อเดินขบวนพาเหรดเสร็จเนี่ยเขาก็จะมาถ่ายรูปกันนะคะ น้องๆทุกตัวเขาก็จะเป็นมิตรนะคะ น่ารักแล้วก็สร้างเสียงหัวเราะสร้างรอยยิ้มเป็นสีสันกับงานให้กับทุกคนที่มาร่วมงานมากๆเลยแหละค่ะ ชมความน่ารักของน้องๆ Mascot กันไปแล้วนะคะ รู้ไหมคะว่าเบื้องหลังความน่ารักเนี่ยเขาอะมาพร้อมกับความลำบากแล้วก็ความตลกความฮาด้วยนะคะ น้องๆบางตัวที่ไม่สามารถเดินได้จริงๆก็ต้องพึ่งพี่ๆเนี่ยค่ะ เข็นรถเข็นพาไปในจุดต่างๆนะคะ บอกเลยค่ะว่าสร้างเสียงหัวเราะความตลกขบขันได้มากๆเลย แตงไทยก็เก็บบรรยากาศมาให้ค่ะ
ป้าหัวใจ เป็นยังไงกันบ้างคะคุณผู้ชมสำหรับบรรยากาศ Money Expo สองพันยี่สิบสี่ ที่มาจัดที่ Impact Challenger Hall เมืองทองธานีนะคะ Toyota ก็ได้มีโอกาสมาจัดแสดงโชว์รถด้วยนะคะ แล้วก็เป็นภาพบรรยากาศของน้อง Mascot ปุ๊กปิ๊กที่แตงไทยรวบรวมมาเก็บไว้ คลิปนี้นะคะ จริงๆงานจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึงวันที่ สิบเก้า พฤษภาคมนะคะ แต่ว่าแตงไทยเนี่ยกว่าจะได้ถ่ายแล้วก็ตัดต่อแล้วก็ on air ลงใน YouTube เนี่ยก็ต้องใช้เวลานะคะ อาจจะไม่ทันเรียกให้คุณผู้ชมเนี่ยมาเที่ยวหรือว่ามาเจอกับแตงไทยได้ที่งานก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นบรรยากาศเก็บตกในงานแล้วกันเนาะใครที่อยากมานะคะ แล้วก็เผื่อมาเที่ยวงานแล้วก็เจอบูธ Toyota ก็เจอกันในปีหน้าแล้วกันนะคะ คลิปนี้แตงไทยก็หวังว่าจะให้ความบันเทิงกับคุณลูกค้าที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องการเงิน หรือว่าอยากออกรถสักคันนะคะ ก็มาออกรถกับ Toyota ได้ค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้แตงไทยต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าแตงไทยจะพาทุกคนไปไหนไปทำอะไร อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องแตงไทย .alive สามสิบเก้า ด้วยนะคะ ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย